นี่ถอยไปก่อนอินุไคฮิรากินานะเนี่ยแหละคนร้าย จะให้ฉันอธิบายทุกขั้นตอนเลยไหม สวัสดีครับ พบกับผม Zeroman V2 อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสปอยแผนลับดับศัตรู EP ที่ 8 กันนะครับ ถึงแม้ว่าเรื่องนี้ยอดวิวจะค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับเรื่องอื่น แต่ในเมื่อทำมาถึงขนาดนี้แล้ว ผมก็ไม่อยากทิ้งนะครับ อยากจะทำให้จบ ยังไงก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับผมด้วยนะครับ แล้วคำเตือน คลิปนี้มีการพากย์เสียงตัวละครหญิง ถ้าใครไม่พอใจก็ปิดไปได้เลยนะครับผม เอาล่ะ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วก็เชิญมารับชมสปอยกันได้เลยครับ หลังจากตอนที่แล้วที่นานะเธอได้ถูกยูกะต้อนจนจนมุม แต่เธอก็ใช้ความฉลาดของเธอพลิกสถานการณ์กลับมาเอาชนะ แล้วสังหารยูกะลงไปได้สำเร็จ แล้วเธอก็ทิ้งศพของยูกะตกหน้าผาไป และหลังจากที่ยูกะตายไป พวกศพของซอมบี้ที่ยูกะเรียกออกมาก็นอนเกลื่อนกลาดจนทำให้นานะต้องหาวิธีจัดการกับศพ นานะเธอก็คิดว่าหรือว่าจริงๆแล้วฉันควรจะปล่อยให้ยูกะรอด เพื่อดึงความทรงจำของศพ แล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้นบนเกาะนี้หรือเปล่านะ ไม่มีทางหรอก ฉันก็แค่ต้องทำหน้าที่ของตัวเองก็พอ จากนั้นนานะเธอก็คิดว่าคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเธอเริ่มหายไปทีละคน และเมื่อวานเธอเองก็ไม่ได้ไปโรงเรียน เพราะติดอยู่ในป่าจากการถูกยูกะไล่ล่า เธอก็คิดว่าฉันควรจะเลิกคิดว่าเกิดอะไรขึ้นกับเกาะนี้ แล้วมาหาทางเอาตัวรอดก่อนดีกว่า จากนั้นเธอก็ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าฮาบุ เธอกำลังจับงูอยู่ ถ้าจำไม่ผิดคุณฮาบุสินะคะ อะไรเล่าฮิรากิเองเหรอ นี่คุณฮาบุไม่ได้รังแกแต่มิจิรุจัง แต่รังแกงูด้วยเหรอคะ ฮาบุเธอก็บอกว่าไม่ใช่ ที่เธอต้องทำแบบนี้ก็เพราะว่าพลังพิเศษของเธอ เธอต้องกินสัตว์พวกนี้ ไม่งั้นพลังพิเศษของเธอก็จะใช้ไม่ได้ อ๋อ งั้นเหรอคะ น้ำลายของคุณฮาบุสามารถใช้เป็นพิษได้สินะคะ ฮาบุเธอก็โชว์พลังของเธอให้กับนานะดู นานะเธอก็แสยะยิ้ม แล้วก็ตอแหลต่อไปว่า ที่จริงแล้วฉันเองก็ออกมากินคนในตอนกลางคืนเช่นกันค่ะ ฮาบุเธอก็เข้าใจผิดนึกว่านานะออกมากินผู้ชาย ฮาบุเธอก็บอกว่าเธอน่ะทำหน้าทำตาน่ารักแต่แอบได้ใช้ได้เลยนะเนี่ย แล้วคุณคาโอริที่เคลื่อนไหวได้ในชั่วพริบตาหายไปไหนหรอคะ ฮาบุเธอก็เล่าให้นานะฟังว่าพวกเธอนั้นกำลังทะเลาะกันอยู่ จากนั้นนานะเธอก็บอกว่าแต่ดูเหมือนว่าเจ้าตัวจะสำนึกผิดแล้วนะ คุณคาโอริ ฮาบุเธอก็ตกใจหันไปดู นึกว่าคาโอริมาข้างหลัง แล้วระหว่างที่ฮาบุไม่ทันระวังตัว นานะก็ลงมือเอาเข็มพิษแทงฮาบุ เธอคงจะทรมานสินะคะ หากบอกรหัสโทรศัพท์มาแล้วก็ ฉันจะเอายาถอนพิษให้ค่ะ ถ้าไม่รีบบอก เดี๋ยวจะตายเอานะ ระหว่างนั้นฮาบุเธอก็เริ่มหน้าซีดใกล้ตาย เธอก็รีบบอกรหัสนานะไป 330789 ขอบคุณมากเลยนะคะ จากนั้นนานะเธอก็ไม่ให้ยาถอนพิษ ฮาบุจึงตาย และต่อมานานะเธอก็เริ่มคิดแผนการต่อไปที่จะกำจัดคาโอริต่อ และเธอก็ไปที่ห้องของคาโอริ เอายาพิษใส่คอนแทคเลนส์ไว้ แล้วเธอก็ตรวจสอบสภาพของห้องโดยรอบๆ จนได้รู้ว่าหน้าต่างติดตั้งเอาไว้ไม่ดี ต้องเปิดจากทางขวา จากนั้นนานะเธอก็ไปโรงเรียนแล้วเจอเคียวยะ นี่ฮิรากินานะ เมื่อวานเธอไปไหนมางั้นเหรอ เมื่อคืนฉันไปหาเธอที่ห้องของชินจิก็ไม่เจอเธอเลยนะ เธอน่ะไม่ใช่ว่าปิดบังอะไรไว้อยู่หรอ นานะเธอก็เริ่มแสดงละครต่อ ค่ะ ฉันน่ะเป็นคนปล่อยให้ยูกะจัง ฉันเป็นคนทำให้ยูกะจังตายเองค่ะ ช่วยไปเรียกทุกคนแล้วตามมาด้วยกันด้วยค่ะ ฉันจะบอกทุกอย่างเอง จากนั้นนานะเธอก็บอกว่าคนที่เป็น necromancer แท้จริงแล้วก็คือยูกะ แล้วเธอก็บอกว่าเธอนั้นบังเอิญไปรู้ความลับของยูกะเข้า หลังจากนั้นยูกะก็เกิดฉุนขาด แล้วใช้ชินจิไล่ล่าเธอ แล้วเธอก็ยังแหลต่อไปเรื่อยๆว่า ฉันน่ะบอกยูกะจังไปว่า ตอนนี้ดวงวิญญาณของชินจิคุงยังนึกถึงแต่ยูกะจัง หลังจากนั้นยูกะจังก็กระโดดลงไปจากตรงนั้น ทุกคนที่ได้ยินอย่างนั้นก็ตกใจ น้องหมาเธอก็พยายามปลอบนานะจัง ไม่ใช่ความผิดของนานะจังสักหน่อย จากนั้นนานะเธอก็ขอให้มูกุเอะที่สามารถใช้ไฟได้เผาศพให้กับทุกคน โดยบอกว่าขอร้องแล้วค่ะ ตอนนี้ฉันได้ยินเสียงของทุกคนกำลังทรมานอยู่นะคะ คงได้สินะคะ คุณเคียวยะ นานะเธอก็จงใจทำแบบนี้เพื่อไม่ให้เคียวยะสามารถตรวจสอบศพหรือสืบข้อมูลจากศพได้ เคียวยะเขาก็จับตาดูนานะแบบไม่คาดสายตา นานะเธอก็คิดในใจว่าคิดจะจับตาดูฉันโดยไม่ปล่อยให้ฉันไปไหนเลยเหรอ ทั้งที่ในบางทีในบู่ซอมบี้อาจจะมีน้องสาวนายที่ตายไปแล้วอยู่ก็ได้นะ จากนั้นทุกคนก็กะจะบอกเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้กับคนในห้องฟังว่าเรื่องทั้งหมดเป็นฝีมือของยูกะ นานะเธอก็บอกว่าไม่ใช่นะคะ ฉันได้ยินเสียงของศัตรูมนุษยชาติค่ะ ถ้าฉันจำไม่ผิดศัตรูสามารถโจมตีคนที่อ่อนแอเพื่อยึดร่างได้ค่ะ เพราะแบบนั้นแหละในท้ายที่สุดเสียงของฉันก็เลยส่งไปถึงยูกะจังค่ะ นานะเธอก็พยายามพูดเพื่อทุกคนเชื่อว่าศัตรูของมนุษยชาตินั้นมีอยู่จริง แต่ดูเหมือนว่าเคียวยะเขาจะไม่เชื่อนานะเลย เคียวยะเขาก็บอกนานะว่าในเมื่อสถานการณ์มันเป็นแบบนี้ ฉันจะบอกพวกนายเลยว่าวันที่เซเนคิจิตายฮิรากินานะไปอยู่ที่ไหน ตอนยูกะตายฮิรากินานะไปอยู่ที่ไหนล่ะ ทุกครั้งที่มีคนตาย เธอก็จะหายไปไหนไม่รู้ตลอด ระหว่างที่เคียวยะเขากำลังพูดนั่นเอง ก็มีเสียงคนกรี๊ดจากชั้นสอง ทุกคนจึงรีบวิ่งขึ้นไปดู แล้วก็เห็นคาโอริตาย เคียวยะเขาก็รีบเข้าไปตรวจสอบศพทันที ศพยังอุ่นอยู่เลยแฮะ แปลว่าเพิ่งตายไม่ถึง2ชั่วโมง ไม่ถึง2ชั่วโมงงั้นเหรอ นานะ เธอก็ยิ้มที่ทั้งหมดเป็นไปตามแผนของเธอ เมื่อกี้บอกว่าพอมีคนตายฉันจะหายไปตลอดสินะคะ คุณเคียวยะ แล้วคราวนี้จะทำยังไงล่ะคะ คุณเคียวยะ จากนั้นน้องหมาเธอก็พยายามจะเข้าไปช่วย แต่ก็ถูกเคียวยะห้ามไม่ให้แตะตัวศพ นานะเธอก็เริ่มหมั่นไส้ ใจสุนัขนี่ตั้งแต่เซนิคิจิและนี่มันคนที่ชอบรังแกเธอนะ ต่อมาเคียวยะเขาก็บอกว่า นี่ฮิรากินานะ เธอต้องอยู่ข้างหน้าฉันในระยะที่ฉันมองเห็นแล้วห้ามแตะต้องศพเด็ดขาด จากนั้นเคียวยะเขาก็เริ่มตรวจสอบสภาพศพ และเขาก็เจอคอนแทคเลนส์เคียวยะเขาจึงลองกินน้ำยาคอนแทคเลนส์เข้าไป ซึ่งนานะที่เห็นก็ตกใจมาก เพราะว่าในน้ำยานั่นมันมีพิษนั่นเองนะครับ เคียวยะที่กินเข้าไปก็ทุรนทุรายทันที และเขาก็รู้ว่ามันคือยาพิษ นานะเธอก็รีบเปิดหน้าต่างออกเพื่อทำให้เคียวยะหายใจได้สะดวกขึ้น จากนั้นเคียวยะก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเขานั้นมีพลังพิเศษเป็นอมตะกะแล้วเชียวว่าต้องไม่ตาย แต่คงทรมานสินะ จากนั้นเคียวยะเขาก็สันนิษฐานว่าผู้หญิงคนนี้คงจะต้องคุ้นเคยกับการใส่คอนแทคเลนส์ คนร้ายน่าจะรู้และใช้ประโยชน์จากตรงนั้น และน่าจะรู้ว่าคาโอริคงคุ้นชินกับการใส่คอนแทคเลนส์โดยไม่มีกระจก อย่างนี้นี่เอง สันนิษฐานได้ไม่เลวเลยนี่ แล้วเคียวยะเขาก็ถามต่อว่าเรื่องที่พลังพิเศษของยายนี่คือเคลื่อนไหวในช่วงพริบตา ฮิรากินานะก็รู้สินะ แล้วมันทำไมเหรอคะ เธอน่ะ วันนี้ไปโรงเรียนตอนบ่ายสินะ แสดงว่าตอนเช้าเธอก็ยังอยู่บนเขาสินะ ค่ะ ฉันกำลังช็อกเลยเดินโซซัดโซเซอยู่บนเขาค่ะ ถ้าผู้หญิงคนนี้ไม่อยู่ในห้องตอนเช้า แล้วเธอลอบเข้ามาในห้อง แล้วเอายาพิษใส่ในคอนแทคเลนส์ล่ะ จะเป็นยังไง จากนั้นเคียวยะเขาก็ตรวจสอบจนรู้ว่าหน้าต่างทางซ้ายมันเปิดไม่ได้ จากนั้นทั้ง3คนก็อยู่ด้วยกันจนตอนกลางคืน แล้วนานะเธอก็เริ่มพูดถึงฮาบุ และพยายามโบยให้ฮาบุเป็นคนร้าย แล้วก็พยายามตามหาตัวฮาบุแต่ก็ไม่เจอ เคียวยะเขาก็บอกว่างั้นไปตรวจสอบห้องของผู้หญิงแก้วนั่นอีกทีเถอะ นานะเธอก็บอกว่าพวกเราไปตามหาตัวคุณฮาบุไม่ดีกว่าหรอ ไว้ตอนเช้าดีกว่า ยังไงก็คงหนีออกจากเกาะนี้ไม่ได้ และเคียวยะเขาก็พยายามคิดว่าทั้ง3คนนี้มีความเกี่ยวข้องกันยังไงนะ บางทีฮาบุอาจจะตายไปแล้ว เท่านั้นยังไม่พอ เคียวยะยังพูดถามนานะว่า เธอน่ะสนิทกับคาโอริไม่ใช่หรอ เธอคงจะเคยมาที่นี่สินะ ฉันเหรอคะ ไม่เลยค่ะ ทันใดนั้นนานะก็รู้สึกตัวได้ว่าได้ทำพลาดลงไป เธอจึงเปลี่ยนท่าทางกลับมาเล่นละครต่อว่า นั่นสินะคะ ฉันเคยมาที่นี่ทีนึงค่ะ เกือบพลาดแล้วสิเรา ตอนนั้นฉันเผลอไปเปิดหน้าต่างโดยที่ไม่จับบานเลื่อน เหมือนกับว่าฉันนั้นรู้อยู่แล้วว่าบานเลื่อนหน้าต่างด้านซ้ายมันไม่สามารถเปิดได้ ก็คือถ้านานะเธอบอกว่าไม่เคยเข้ามาที่ห้องนี้ เคียวยะเขาก็จะรู้ทันทีว่าเธอโกหก เพราะคนปกติจะต้องเปิดหน้าต่างโดยจับที่บานเลื่อน แต่นี่นานะกลับเปิดจากอีกด้าน เหมือนคนที่เคยเข้ามาที่ห้องนี้แล้ว และรู้ว่าหน้าต่างมันไม่สามารถเปิดจากด้านซ้ายได้ ดังนั้นนานะเธอจึงต้องรีบแก้ตัวบอกไปว่า เธอเคยมาที่นี่ครั้งหนึ่งเพื่อไม่ให้ถูกเคียวยะจับได้ นานะเธอก็คิดในใจ น้อย หมอนี่ นอกจากฆ่าไม่ตายแล้ว ยังมีทั้งพลังกายและพลังใจที่ไม่สิ้นสุดอีกด้วย กลับกันฝ่ายฉันเนี่ยแหละที่จะแย่ จากนั้นเคียวยะเขาก็ยังกล่าวหานานะต่อ น้องหมาเธอก็พยายามเถียงแทนนานะ แล้วเอาโทรศัพท์ให้เคียวยะดู และบอกว่า นี่คือข้อความที่คุณฮาบุกับคุณคาโอริคุยกัน โดยข้อความล่าสุดถูกส่งมาเมื่อ 15 นาฬิกาค่ะ เธอจะบอกว่าเวลานั้นฮิรากินานะอยู่กับเราจนไม่สามารถส่งข้อความได้สินะ ใช่แล้ว เพราะงั้นเลิกสงสัยนานะจังได้แล้ว นี่ถอยไปก่อนอินุไค ฮิรากินานะเนี่ยแหละคนร้าย นานะเธอก็ช็อก จะให้ฉันอธิบายทุกขั้นตอนเลยไหม จังหวะนั้นทุกคนก็มาอยู่พร้อมกัน ดีเลย พวกนายก็มาดูซะ ฉันจะเปิดโปงตัวจริงของหัวหน้าห้องเดี๋ยวนี้ล่ะ นานะเธอก็ทำหน้ากังวล และคิดว่ายังไงเคียวยะก็คงไม่มีหลักฐานมัดตัวเธอได้ งั้นฉันจะเริ่มเรียงลำดับแล้วนะ เริ่มแรกเธอก็ฆ่าฮาบุ และเอายาพิษใส่ในคอนแทคเลนส์ของคาโอริ และต่อมาก็ทำหน้าตอแหลไปโรงเรียนด้วยสีหน้าไม่ทุกข์ร้อน จะบอกว่าฉันที่มีพยานหลักฐานที่อยู่ในตอนเช้าเป็นคนร้ายงั้นเหรอคะ และทำไมคุณฮาบุถึงตายได้ล่ะคะ ร่างของฮาบุนั้นก็คงจะโดนเผาไปแล้ว จากที่เธอขอร้องให้โมกุเอะเผาศพจำนวนมาก และเธอก็คงซ่อนศพของฮาบุไว้ในกองศพจำนวนมากนั้นสินะ และเธอก็คงจะเอาชุดนักเรียนชายมาใส่ให้ฮาบุเพื่อไม่ให้ทุกคนดูออก แย่แล้วสิ โดนมองออกจนได้ และแผนการเดิมของเธอก็คือ พยายามให้ศพดึงความสนใจของฉัน แล้วใช้จังหวะนั้นโยนมันทิ้งไปสินะ โยนทิ้ง อะไรเหรอ หลักฐานไง หลักฐานที่บ่งบอกว่า เธอนั้นเกี่ยวข้องกับการตายของฮาบุ โทรศัพท์มือถือของฮาบุยังไงล่ะ คนที่ส่งข้อความสุดท้ายมาตอน 15 นาฬิกาก็คือเธอใช่ไหมล่ะ ถึงแม้ฉันจะเป็นคนร้ายก็ตาม และมีความจำเป็นอะไรที่ฉันต้องส่งข้อความนั้นด้วยคะ ก็เพราะแผนของเธออาจจะผิดพลาดก็ได้ยังไงล่ะ คาโอริอาจจะระแวง เพราะรู้ว่าความสามารถพิเศษของฮาบุก็คือการใช้พิษ เพราะงั้นเธอจึงทำให้ทั้งคู่คืนดีกันก่อน เพื่อที่คาโอริจะได้ไม่ระแวงพลังของฮาบุ และรหัสโทรศัพท์ล่ะคะ เธอก็อ่านใจได้นี่ ความสามารถพิเศษของฉันคือได้ยินเสียงในใจของอีกฝ่ายหรือว่าศัตรู โดยไม่เจาะจงแค่นั้นเองนะคะ เธอก็อาจจะข่มขู่เค้นถามก่อนที่จะฆ่าก็ได้นี่ ตอนนี้เธอก็ยังมีอยู่ไม่ใช่หรอ หลักฐานนั่น เพื่อที่จะจับผิดเธอ ฉันก็จ้องมองเธอตลอดเลย และเห็นว่าตอนนั้นเธอก็เอามือล้วงกระเป๋าด้วยสินะ ข้อความยาวขนาดนั้น ฉันจะเอาเวลาไหนมาพิมพ์ส่งคะ เธอก็แค่พิมพ์ไว้ก่อน แล้วกดส่งก็ได้นี่ ฉันคงต้องขอตรวจสอบร่างกายเธอหน่อยนะ จากนั้นเคียวยะเขาก็จับนานะแล้วล้วงเข้าไป นานะเธอก็น่าเสีย แล้วจากนั้นก็ตัดจบไปนะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ นานะจะถูกเคียวยะจับได้หรือไม่ ก็อย่าลืมติดตามกันต่อได้ในตอนหน้านะครับ แล้วถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมีแรงทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผม Zeroman V2 ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ